ในวโรกาสวันสงกรานต์ซึ่งเป็น วัน ปีใหม่ตามประเพณีของไทยดั้งเดิม ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สากล จงอำนวยพรให้ พี่น้องคนไทย ในสหราชอาณาจักร และครอบครัวจง ประสบแต่ ความสุข ความสำเร็จในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใด อันเป็นกุศลขอให้ประสบ ผลสำเร็จตามที่คาดหวัง และขอฝากถึงพี่น้อง คนไทย ว่าให้พวกเราช่วยกัน เป็น ผู้แทน ของประเทศไทย เป็นผู้แทนแสดงถึงเป็น ความเป็นคนดี ความเป็นคน มีน้ำใจ ความเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ในสังคมในสหราชอาณาจักร อย่างกลมเกลียว และเป็นประโยชน์ และได้รับการยอมรับรักใคร่จาก คนท้องถิ่นในสหราชอาณาจักร สวัสดีปีใหม่ วันสงกรานต์อีกครั้งครับ